ประวัติของ X ยี่สิบสาม แห่งจักรวาลมาเวล เปิดเรื่องด้วยการแนะนำ X ยี่สิบสาม หรือลอร่าคินนีซึ่งเธอไม่ได้เป็นเพียงโคลนของวูฟเวอรีน แต่เป็นตัวตนที่มีจิตวิญญาณของนักสู้เธอถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นนักฆ่าโดยหน่วยงานลึกลับที่ต้องการใช้ทักษะของเธอในการปฏิบัติภารกิจลับ แม้ถูกฝึกมาเพื่อทำลายล้างแต่ลอร่าต่างมีความสามารถที่จะหนีจากเงาของตัวเอง การแสวงหาอิสระนำเธอออกจากการควบคุมขององค์กร และไปสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริงเธอต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งในจิตใจ และการต่อสู้จริง ลอร่าไม่ได้เป็นเพียงโคลนอีกต่อไปแต่เธอได้ใช้พลัง และทักษะของเธอเพื่อปกป้องมนุษย์ และเป็นพันธมิตรสำคัญของเหล่า X เป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่มาเวลต้องจดจำ แฟนๆมาเวลคนใดที่อยากรู้จัก X ยี่สิบสาม อย่างแท้จริงควรศึกษาประวัติของเธอ และเฝ้าดูการเติบโตที่น่าทึ่งคุณจะพบว่าเรื่องราวของลอร่าคือภาพสะท้อนของเสรีภาพความมุ่งมั่น และการต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุดในหัว